สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ซื้อบ้านเหมา 8 หลัง เปิดบ้านแอน จักรพงษ์สุดเวอร์วังอลังการของเจ้าแม่ภารตะหมื่นล้าน เปิดบ้านแอน จักรพงษ์สุดเวอร์วังอลังการของเจ้าแม่ภารตะหมื่นล้าน ที่มีบ้านทั้งหมด 8 หลัง ที่ซื้อทีเดียวแบบเหมา แอน จักรพงษ์ผู้บริหารบริษัท JKN Global Media จำกัดมหาชน หรือผู้หญิงข้ามเพศพันล้าน แห่ง JKN อาณาจักรคอนเทนต์ระดับโลก ได้ค่อยๆ เปลี่ยนตัวเองจากชาย กลายเป็นหญิงเต็มตัว ด้วยเงินจำนวนหลายสิบล้าน ทั้งศัลยกรรม แปลงเพศ และเทคฮอร์โมน จนปัจจุบันสวยขึ้นแบบไร้ที่ติ และล่าสุดเรื่องราวที่ตัวแม่ได้สร้างเสียงฮือฮา เมื่อเจ้าตัวทุ่มทุนซื้อกิจการ Miss Universe เวทีประกวดนางงามระดับโลกทำเอาแฟนนางงามทั้งโลกพากันฮือฮาสุดๆ และในวันนี้ทางทีมงานจะพาไปเยี่ยมชมอาณาจักรของเจ้าแม่สุดปังคนนี้ ในรายการตีท้ายครัว โดยเริ่มกันที่บ้านของเธอมีทั้งหมด 8 หลัง ซื้อแบบเหมาหมดทั้งแถบ แล้วแบ่งกันอยู่คนละหลังทำให้ได้อยู่ใกล้กัน แต่มีความเป็นส่วนตัว บรรยากาศภายนอกร่มรื่น มีสวนสีเขียวกว้างขวาง และมีบ่อน้ำสีฟ้าสดใส ส่วนบ้านแต่ละหลังจะมีชื่อเรียกแตกต่างกันไป เช่น บ้านปารวตีที่เป็นเกสต์เฮาส์ไว้ให้หนุ่มๆฝรั่งของเธอมาอยู่ บ้านของคุณพ่อที่มีชื่อว่า บ้านวิษณุ บ้านของคุณแม่ที่มีชื่อว่า สุรัสวดี และบ้านของน้องสาวที่มีชื่อว่า อุมาเทวี ซึ่งก็แน่นอนว่าทุกหลังขนาดใหญ่โตกว้างขวางอลังการและน่าอยู่มาก ถัดไปด้านในสุดก็จะเป็นบ้านส่วนตัวของเธอตั้งอยู่หลังสุดท้าย จะได้ไม่มีใครรบกวน บรรยากาศเงียบๆ เรียบๆ ง่ายๆ มีฟังก์ชันครบ ทั้งสระว่ายน้ำ ออนเซ็น สปา และซาวน่า ส่วนการตกแต่งเน้นเรียบหรู แต่อบอุ่นและน่าอยู่ เลือกใช้โทนสีธรรมชาติ เช่น ดำ ขาว ครีม เป็นหลัก รับชมคลิปเต็มๆ ได้ที่นี่ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ